สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับแม่นางตองอูสุผู้สุคน สวัสดียามแลง FC เมืองนอกเมืองนา FC ทางไกลทางไกลผู้อยู่ทงอยู่ทา อยู่ดงอยู่ดอย อยู่กับยายป่วงตีนเปิ่มยายป่วงสวัสดีค่ะสวัสดียามแลงจ้า สวัสดีเวอร์สเตอร์รูด
นะ เดี๋ยว
สามสาวเข่าคั่วพี่น้อง เห็นแล้วกินมื้อนี้ได้แกงเห็ดได้พี่น้องขา
แกงเห็ด
ไปเก็บมา ไปเก็บมาอยู่ข้างทาง
เก็บมาแต่ข้างทาง
เออ
เอาเขามันออกอยู่หันเปีย
เออออกอยู่รอนั่นตัว บ่ต้อง ไปเข้าป่าไปนั่นให้ยุงกัดยาก
ตายเบี้ยจ้าเห็ดตายเบี้ย
<laughs>
ทีละตายเบี้ยอย่างเดียวค่ะ
กูก็เบิ่งส่งกูก็ย่านอยู่ดอก <laughs> จะไปเห็ดตะไคร้หรือว่าเห็ดละเห็ดหยังบุ เอา
เห็ดตะไคร้
อันนี้ก็
นี่อย่าง
บ่อันนี้ล้างก่อนล้างทำความสะอาดก่อนบัดนี้นั่น
โอ้ยเห็นยังว่าเถ่า
หาสิไปกี้ใส่ เห็ดเจ้า ย่างคืนนี้เลยเตบุ้ยคือสิเลือดแทบ
เอาดอกโยมมันกี้มันแก่
เวอร์ แก้วนี่รุ่นนี้
ใช่
นี่รุ่นมึงเห็ดรุ่นมึงเนี่ยนี่
ดอกเทาๆนี่
นั่นล่ะรุ่นมึงพวงไว้อันนั้นซื้อไปอีเวอร์ก่อนพะนะ เวอร์มากินแก้วเห็ดตะไคร้
บ่เป็นแก้วเห็ดตะไคร้ แต่เบิดแต่ปิ้ง
ปิ้งก็เอาเตาแก๊สนั่นแหละปิ้งเตาบ่ทันได้มี
บ่ถือเข้ามา
เออเอาแม่ยายจับแน่ จะว่าย่างกระดอกกระเดียบอย่าย่างดูหลายกำนันเพิ่นแห่งประกาศอยู่ว่ามีผีบ้าย่างอันนั้นกลับไปกลับมาอยู่
มันบ่มีรถขี่เนาะสูเสียจังได๋สั่น
เดี๋ยวสิไปหาร้านไปเบิ่งร้านสอนว่ามีจักรยานบ่เอาบ่จักรยาน
บ่รถข่อยซื้อแล้วรถว่าไส้นั่น
เอาซื้อไว้เฮียนแม่บ่ได้ซื้อไว้นี่แม่
ก็เดี๋ยวแต่ว่าข่อยซื้อมอไซค์แล้วเขาซ่อมอยู่
ไปซ่อมอยู่พูดมันสิได้ขี่ตี
4,000
เธออยู่บ้านแพงพี่แม่
แต่อยู่บ้านแพงเนี่ยข่อยซื้ออยู่บ้านแพงไหม
อยู่ใส่
รถมอไซค์เขาซ่อมอยู่
คือสิซ่อมโดนแท้
ซ่อมสองมือมืออื่นก็ได้แล้วนี่
รถรุ่นนี้เฒ่าคือเห็ดบ่
บ่รถบักยางงามได้ล่ะ
เด้ ล่างเอาหล่อนๆในเด้อล่ะเด้อ
4,000
4,000 ปาด
ได้เข้าไปแล้ว
เป็นตะขี้ได้บ่ล่ะรถ 4,000
ขี่ได้ขี่ได้
สิบ่ได้เอิ้นอันนั้นน้องอีหยังอีก ตั้งซื้อน้องในเด้อซื้อมาแล้ว
คันห้างก็จอดถิ่มเท่านั้นล่ะ
จอดถิ่มยังอยู่ลงแม่น้ำซี่พุ่น
อยู่ใส่น้ำซี่
พุ่นเด้กำลังขึ้น
โอ้ยมุนไปแล้วล่ะ
เอาอันเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งข้าวก่อน
เออ
พี่น้องมื้อนี้สิแกงเห็ดแกงเห็ดแซ่บๆแซ่บๆสามสาวเข้าครัวค่ะมื้อนี้
ในตรงหน้าเห็ดแปะซะได้เด้อ
อืม จักสิแปะหยังมื้อนี้อยากกินแกงเห็ด ไปเก็บมาอย่างดี ซะสิเก็บมาได้เด้อนี่
โอ้ย
พ้อโค้งนั่นโค้งนี่
ไปซื้อกับว่า
บ่แม่นโค้งป่าเห็ดเด้ โค้งรถ
เออ
อย่าแม่นลงโค้ง
โอ้ย แต่ว่ามุกหยังดอก
เอา
นอนผมก็นั่น
นอนเสิร์ฟบ่
เสิร์ฟ ย่างไปซื้อเขา
อันนี้เห็ดตะไคร้ก็สิล้างจีแก้ว
แก้วจี
แก้วจี เห็นโทรศัพท์ใส่ได้แล้วก็เปิดเอาแม่นว่าซั่น
สิเปิดหมอลำฟังไหม
ฮะ
สิเปิดหมอลำฟัง
ให้ฉันลำให้ฟังบ่ โอ้ย โอ้ย
เสเส
ไล่เป็ดบ่
ไล่หมา
หมาติสิฮ้องโอย เอาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องขา มากินแกงเห็ดนำอันเวอร์สเตอร์รูด ยายป่วงตีนเปิ่มและแม่นางตองอูค่ะมื้อนี้
อย่ามาเด้อจ้ะ อย่ามาเด้อจ้ะพี่น้อง มันมี
เป็นหยังคะ
มันมีหน่อย มีหน่อย
โอ้ย หม้อบักใหญ่เห็นบ่นี่ ใส่น้ำเพียงนี้เลย
เห็ดตายเบี้ย เห็ดตายเบี้ย
เห็ดตายเบี้ย เออ
มัน
ให้เวอร์ เห็ด
ผู้อื่นกินบ่ได้ดอก
ให้แต่เวอร์กินมันบ่เห็ดตายเบี้ย
มันรู้แต่ดอกมันจุ่ม
มีแต่ดอก บ่ มันมีนั่นเห็ดตะไคร้จุ่มอยู่ แต่ว่ามันสิเป็นเห็ดตะไคร้อีหยังเท่านั้นล่ะ แต่ว่า
เห็ดตะไคร้มันสิเป็นเห็ดอันอื่นไป
บ่ฮู้จัก ย่านมันเป็นเห็ดอันอื่น เด็ดอันนี้นะยาย เดี๋ยวเสร็จแล้วมาล้างใหม่ นี่ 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 เห็นบ่ ขี้ดินเด้นั่น แยก
เห็ดตายเบี้ย มันก็ต้องมีดินนั่นล่ะ เห็ดดิน เห็ดดอนเนาะ เฮ็ดว่าเป็นไงนี่
เออ เอา เดี๋ยวจัดการเอง เดี๋ยวนึ่งข้าวก่อนค่ะ
เห็ดดินเห็ดดอน มันบ่แม่นเห็ดเฟียง บักตองอู บักห่ากินใส่มึง
เห็ดดอนบ่แม่นจังซี่ติ อันนี้เห็ดป่าแม่นบ่
แม่น เห็ดโคก
อ๋อ เห็ดโคกติ
มันต้องมี คันบ่มีดินมีดอนสะเตียนบ่แหย่มันบ่ คิดว่าดอก
เอาพี่น้องมาค่ะ กินแกงเห็ดนำกัน กำลังแกงเห็ด
ไลฟ์สดให้หยัง
เออ เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิป เฮ็ดให้พี่ให้น้องบางตัวได้พ้อกินของแซ่บแม่ เห็ดตะไคร้มีแต่จุ่มๆ แม่
แนวแซ่บกว่านี้มีอยู่
เอ้ย มีอยู่ อันใดคะ โอ้ย ผากมึงเอ้ย
หยัง
ป๊าด คือเป็นคนหูผู้ดีแท้ กลับมารอบนี้
เนาะ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินกับเปลี่ยนคือดีแท้เวอร์
บ่เรื่องสิสะแตกหยังคะ ใช่ล่ะ
ก็นึ่งให้สะแตกนะยาย
เอาน้ำใส่ใส่ เอาใส่
จ้า บ่เอา คือสิใส่หลายหม้อแท้
เอา
เฮ็ดใหม่ดู นึ่งเป็นบ่ เฮ็ดใหม่ดู โอ้ย บ่ได้กินดอก บ่ได้สะแตก ออก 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 กะสิมาเฮ็ดแบบนี้ เอาหม้อออก ตาย ตาย ตาย
เฮ้ย บ่ถืก เอามาบัด
เขาสิไหม อย่าเล่นมุกปานนั้นอย่าเล่นตลอดเวลาหลาย
ใส่น้ำหลายโพดมาหนึ่งอ่ะ
บ่หลายดอก
เหยียบหมอซะนะก็ได้ เห็ดเห็ดเห็ด
โอ้เพิ่นนั่นสิมาเบิ่งเห็ด
เออ
ถามดูเพิ่นฮู้จักเห็ดบ่เวอร์ถามเพิ่นดู
ฮู้จักเห็ดบ่ได้
เห็ดหยังนี่
บ่เราบ่เห็ดแล้ว
เห็ดหยังนี่เห็นหุงบ่
เห็ดตะไคร้
ใช้เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้อยู่ไส เห็ดซื้อมาตัวนั้น
มันก็ถือ บ่ซื้อมันก็มาสิได้กิน
เออสิไม่เห็ดไข่เห็ดไข่จะได้เห็ดฉันตัวนั้นซื้อมาแหม่
แต่เห็ดตะไคร้ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้น
เออ บ่ โอ้หัวเราะเวอร์
เดี๋ยว
เฮ็ดให้ผู้เฒ่าหัวได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ไปหาอาบน้ำได้มากินข้าว
เราได้ยินบ่พูดแล้ว
ได้ยิน
เย่
ว่าเป็นคนหูหนวกคือมึงเนาะ
มื้อนี้อั่น
เวอร์น่ะหูหนวก
ได้กินแกงเห็ดละบัด
เออแกงเห็ดแกงเห็ดสดน้ำโกกโกก
อัน มื้อนี้ย่างสักกะเฒ่าออมเฮียนย่างมือ
เออ ว่าแม่นอันนั้นอันคุณยายเรือนไทยเนาะ
โอ้ ถ้าโดนไปตักตักมาเปิดน้ำ
ปอกเป็กปอกเป็กดิ
ไปได้บ่เนี่ย
พี่น้องขา ใส่เบอร์สโตรูดบ่ได้กินดอกเห็ดมุนเบิด
เออ
นางล่างเห็ดว่าเปลี่ยน
ล้างเป็นอยู่
นี่เนี่ย
เอานี่เนี่ยย่างผ่านกล้องเก๋ๆเนี่ยแน่อ้าว
นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่ บ่แม่นอันนี้ล่ะติ
อาบน้ำ
หญิงใหญ่
หญิงแม่หญิงแม่
หญิงแม่
ฝนกำลังสิตก
มาเด้อพี่น้องล้างแล้วละเห็ดกระดาษความแกงแล้ว แต่ว่าต้องทำความสะอาดดีๆล้างดีๆเพราะว่ามันเป็น ขี้ดินเหนียวแล้วก็ขี้ดินอันนั้นปนกับขี้ดินทรายอย่ามันแง แต่เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้แต่จุ่มใหญ่ๆพอ
นะคนกับดอกเห็ดกวนพร้อมกัน
เท่าคือกันพร้อม
ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องกำลังฝนตกพุ่นนะพุ่นนะ ครึ้มมืดตึ๊บมาแล้ว บ้านแพง อยู่บ้านแพง
นี่พี่น้องมินิคอนเสิร์ตพุ่นเด้ออยู่ บึงกาฬพุ่น
เมืองกาญ
ไปให้กำลังใจบอสเฮา
จักมือบุมินิ
โอ้หลายมืออยู่เด้ หลายมืออยู่ แต่ว่าเห็ดอีหยังสูมันกินได้บ่นี่
ใส่
มันสิหืนบ่ นี่แม่เห็ดหน้าขาวหรือว่าเห็ดอีหยังเห็ด มันสิหืนบ่ซั่น
เจ้า
บางป่านี่หืนเด้
เจ้าจะกินง่ายบ่ สิบ่ต้องคิดว่าสิต้องตายบอกตายเบียเลย
เออ
มีเห็ดนางฟ้ากับ เห็ดเฟียง
บ่ อุ้ยเห็ดตะไคร้มีแต่จุ่มเลย จุ่มนี่ประมาณ จานละ200
อันนี้มันถุงหยังนี่
ถุงเห็ดคือกันแต่เห็ดไว้อันเห็ดไว้ เห็ดดอกบานไหมเห็ดตะไคร้บานไว้แก้ว สามสาวเข้าครัว
เห็ดเป็นโอ้หม้อข้าวกำลังสิขึ้น
แกงแบบแซ่บ
ชื่อว่าจะวางไหนนี่ไปชื่อ
อู้นทางบ้านอันนั้นอันนี้ป่ะทางกันวันป่ะ ยายป่วงไปเฮ็ดธุระ
ไปหาเมีย
แต่ว่ากสิล้างอีกอยู่น้ำหนึ่งซาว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 
บ่ต้องล้างยังว่าข้อยว่าแกงแบบแย่ๆแหละมันยังบ่กล้ากินเปียง
สู เท่าขึ้นหน้าแม่ค้าแม่ค้าเอามาขายถึงน้ำจนได้ว่าอัน
ว่าอย่าจะไปหาทวงแม่ค้าเบิ่งหน้าเจ้าของนี่ คือจังเห็ดเผิงเน่านี่
เออเอาหัวแน่หัวแน่เออ จำนี่ก็กินบ่เบิดเลย
เมื่อคืนนี่บ่ทันได้เบิ่งอันนั้นอยู่เด้ในเพจ ผมก็จะบ่ทันได้ตัดต่อลง YouTube นี่บ่
ถ้าเบิ่งอยู่เด้
ตอนฉากไพ่ขาวกับไพ่ดำ คนเว้าหาตั้งว่าหลาย
เด้ เพราะว่าเอาเกลือใส่แล้วมันเลยดอกแข็ง
นี่
ล้างง่าย
เอาเกลือใส่แล้วอิหยังก็แข็งมันก็แข็งติ
แม่นต้องเอาเกลือใส่พี่น้องเวลาล้างเห็ดล้างหยังก็ให้เอาแช่น้ำเกลือก่อน
เนี่ย
แช่น้ำเกลือแล้วก็
อุ้ยเอามาใส่ก่อนนะเหรอ
เต
ใส่ของเจ้าของนี่ไหม
บ่โอ้ยของมันก็แช่บ่ได้แล้วเนาะ
หาที่มันสิบ่แข็งเกเดอยู่ติ
มันแข็งมันบางเวลา
โอ้ย
พี่น้องนี่แต่จุ่ม ว่า
ดีครับ ขอบคุณเด้อค่ะซื้อเห็ดมาสู่กิน
กินติ จมอยากไหมเว้ยจมอยากแกงเห็ดแต่พ่อก็จะป่วงเบียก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 ซั่นดอก
ห่วย
เก็บเห็ดตะข้าวก่อนพะนะอย่ามันเลยโค้ง
เออ ได้เฮ็ดคลิปบ่มื้อนี้ไป
บ่บ่บ่ฟ้าว ถึงขายยากหลายสิ่งหลายอย่างเลยบ่ได้ลงคลิปให้ FC เบิ่งกันนี่ล่ะว่าสิลงให้ FC เบิ่งกันนี่ล่ะนี่ เบิ่งเห็ดกินแกงเห็ดซดน้ำโกกๆน้ำกันตัวแซ่บๆ
เออ ซดน้ำ
อันนี้จับบ่ได้
ซดน้ำก็จะซดแห้งหลายมันดังโกกๆมัน นั่น
อันนี้มันเห็ดตะไคร้บ่สู
เห็ดเฮา
ย่านเป็นเห็ดอันอื่น บ่ใส่ดอก
เห็ดหำพระ
โอ้ยเว้าดีๆเนี่ยติดต้นหลวงพ่อ
เห็ดหำฟ้านหำพระนี่ดีได้อล่ะเป็นเหลือง
ก็เคยกินอยู่อันเลียงๆนั่น
ๆเออที่มาล้าง
เอามาล้างแล้วก็ทุบๆๆอันกาบเลียงๆออกเคยกินอยู่
เหนียวๆมันก็จะเป็นคือจังแป้งๆนี่คือจังสาคูนี่ กินอยู่ เอ้ยเนาะ กินเห็ด คือบ่ซื้อเห็ดปวก มันจะคือหน้าเจ้าของ
บ่ บ่ บ่
10 กว่านาทีแล้ว เอาเถาะ
อันใดก็ โอ้ย เวอร์สเตอร์รูด เอ้ย เวอร์สเตอร์รูด อุ้ย คนหูผู้ดี มื้อนี้ใส่ข้าวเลิศหลาย นึ่งข้าวใส่ข้าว พี่น้องค่ะ แม่นางตองอูสิพามาเบิ่งอันนี้ ถ้าเราไม่มีเตาย่างนะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ การจี่เห็ดนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ จี่เห็ดนะคะ อันนี้เห็ดปวกกับเห็ดตะไคร้นะคะ
ใส่
นี่ค่ะ
มันคือบ่หอมคือจัง
หอม หอม หอมคือเก่า หอมหลาย แฮ่งหอมหลายกว่าเก่าอีก เห็ดกะล้างเสร็จแล้วค่ะ พร้อมที่จะแกงแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ กับสามสาวยายป่วง เวอร์สเตอร์รูด แม่นางตองอูค่ะ พี่น้องค่ะ กินข้าวแลงนำกันจ้า อุ้ย หอมแท้ เห็ดตะไคร้บวกเห็ดปวกเลยค่ะพี่น้อง หอมมากๆ สุดยอดเลยค่ะ ปิ้งแก๊ส ระบบไฮดรอลิกนะคะ ระบบไฮดรอลิก เวอร์สเตอร์รูดบอก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ จากการย่างไฮดรอลิก เตาแก๊สของเฮาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมแจ่วแล้วเด้อพี่น้อง แกงกะแกงแล้วจ้า บัดนี้แกงกะแกงแล้วเด้อจ้า นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แกงแล้วค่ะ แกงเห็ดตะไคร้เห็ดรวมจ้า อู้ มีแต่ดอกจุ่มๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ แกงเห็ด ทอดปลาส้ม แจ่วเห็ดตะไคร้จ้ะ ไข่แจ่วเห็ดตะไคร้ แจ่วเห็ดตะไคร้แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คน หอมหลายห่วยๆ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แจ่วเห็ดตะไคร้ ทอดปลาส้ม ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมรับประทานแล้วค่ะ มากินข้าวแลงนำกัน รับประทาน
บ้านบ้าน
เป็นคนไทยภาษาบ้านๆ พร้อมรับประทาน you know understand อันนี้แกงเห็ด you know โอเค อ่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดอีหลี หอมห่วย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  เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ เห็ดรวม ใส่หม้อ ใส่หม้อแล้วก็คนด้วยทัพพี เอาทัพพีส่ง ใส่หูดังบ่ได้ มันออกฮ้อน พี่น้องค่ะ แกงเห็ดสนะ ซดน้ำโกกๆ นำกันจ้ะ มาจ้า อ่ะพี่น้องค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ สามสาวเข้าครัว เชิญคุณแม่ค่ะ มามามา บัดนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คน
แม่ประธานใหญ่ในทีมงาน
ค่ะ มามา อ่ะ
ท่านประธานชักธงขึ้นสู่เสาค่ะ
เรียบร้อยเบิดสู่สิ่งสู่อย่างแล้ว แกงเห็ดก็เรียบร้อยแล้ว ทอดปลาส้ม อันนี้แจ่วเห็ดตะไคร้นี่
เอา อันนี้จะคือแท้
คือหยัง
หมาน้อยนอนเว็น
คือพ่อดีเนาะ อ้าว พี่น้องคะ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ อยากกินก็มาหายายเว่อร์ ยายป่วงกับตองอู
มีแต่เห็ดไตเบี้ย อย่ามา
ติ บ่แม่นดอกย่านเบิด
ของแซ่บ
เออ เอา
เอานั่งลง นั่งลง
อ่ะ นั่งลง นั่งลง คุณยายนั่งลง กินข้าว
เดี๋ยวขอยมานั่งสาด เออ
อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้มันหลายแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์
จ้า ป้อนข้าวแม่ใหญ่ก่อน
กินยาก่อน กินยา ยา
ไปมันสิเปลี่ยนผ้า
หูสิได้เกลี้ยง
เอาน้ำให้เรา
ใส่ละ นี่ นี่ นี่นี่
เออ น้ำแล้ว เบิ่งแล้วนั่นเสียว
อ่ะ
ยำอีหยังนั่น กินอีหยัง ฮะ
โอ้ย โอ้ย นายบักขาม ปลาคือยำได้ อ่ะ พี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พ้อต่อกันใหม่พุ้นละ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ตองอูเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ยายเว่อร์ ยายป่วง ตองอูเนี่ยเด้อจ้า
มีแข้วสามเหลี่ยมยำในบักขาม
จ้า ความสามารถพิเศษตัว
สระยะ
จ้า อ่ะ โอเค พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า ยายเว่อร์ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะ พ้อกันใหม่จ้า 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 บ๊ายบายจ้า กินข้าวแลงก่อนเด้อบัดนี้ รอยายกินข้าวก่อน ให้กินได้นั่งหลายๆ คนก็สิได้กินแซ่บๆ แล้วว่า
นั่นน่ะแกงเห็ด
ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่ บ๊ายบาย